ก็สวัสดี member ด้วยนะครับ วันนี้ 22 กุมภาพันธ์ 2566 นะครับ ก็กลับมาอัปเดตแผนการเทรดกันสักนิดหนึ่งนะครับ ก็ต้องบอกว่าวันนี้มากันด้วยในส่วนของออเดอร์ของปอนด์นะครับ มาในเรื่องของออเดอร์ของปอนด์ทีนี้คือโดยภาพรวมนะครับ ต้องบอกว่าตอนนี้ผมมองว่าในส่วนของปอนด์นะครับ มีโอกาสที่จะเคลื่อนตัวเนี่ยลงมาลักษณะในรูปแบบของ sideway down เนาะก็ตอนนี้มีกรอบอยู่ประมาณนี้นะครับ กรอบอยู่ประมาณนี้แล้วก็ต้องบอกว่าเห็นราคาที่ต้องบอกว่าค่อนข้างน่าสนใจนะครับ ต้องบอกว่าน่าสนใจในส่วนของโซนด้านบนเนาะก็เลยตัดสินใจนะครับ เข้า short ปอนด์มาด้วยนะครับ ก็เก็บสั้นๆในกรอบนะครับ แต่ว่าผมไม่เก็บสุดกรอบนะ ผมเก็บแค่ครึ่งเดียวพอนะครับ ก็ ถ้าเป็นไปอย่างที่คิดนะ ถ้าเป็นไปอย่างที่คิดนะครับ ก็คิดว่าจะได้เก็บ TP กันบริเวณนี้ด้วยสำหรับปอนด์นะครับ ก็เอาแค่ครึ่งกรอบพอนะครับ แล้วก็จุดตัดขาดทุนก็วางไว้ให้เรียบร้อยนะครับ บริเวณแถว 1231นะแถวนี้นะครับ นะก็ต้องบอกว่าเป็นเล่นกับจังหวะของ day นะครับ จังหวะนี้เป็นการเล่นกับจังหวะ day เนาะเพราะนั้นเดี๋ยว อาจจะหาจังหวะมาให้เรื่อยๆนะครับสำหรับพวกคู่เงินต่างๆเนาะเพราะต้องบอกว่า ตอนนี้เข้าสู่ช่วง จะจบไตรมาสหนึ่งแล้วนะครับ volume อะไรเริ่มกลับมาเต็มก็ต้องบอกว่าต้องเตรียมตัวกลับมาเข้ามา full trade อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ ในช่วงไตรมาส2ไตรมาส3เนาะนะครับ แล้วก็นู่นน่ะปลายปีก็คงจะ ชะลอการเทรดกันอีกครั้งหนึ่งนะเพราะนั้นเดี๋ยวเริ่มมาดูนะครับในส่วนของค่าเงินกันไว้ด้วยนะครับนะก็มาอัปเดตให้สำหรับแผนการเทรด แล้วกันนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับ รับสิทธิ์ member เนาะรับคลิปเสียง ภาพต้นฉบับนะครับนะก็สามารถ กดรับสิทธิ์ที่มุมขวาด้านบนได้เลยนะครับ เนาะพูดแล้วก็ติดคอมันติดคอ นะก็กดรับสิทธิ์ที่มุมขวาด้านบนได้เลยครับ ใครที่รับชมผ่านทางช่องทางอื่นนะไม่ว่าจะเป็น TikTok นะครับ หรือว่าจะเป็น YouTube ก็ตามนะครับ ก็สามารถแอดไลน์แอดกันเข้ามาได้เลยเนาะนะครับ ก็จะมีอัปเดตแผนแบบนี้ให้เรื่อยๆนะครับ ก็จะเป็นจังหวะที่ต้องบอกว่า ถ้ามีการเทรดนะครับ ถ้ามีการเทรดเราก็จะอัปเดตมาให้พร้อมกับ แนวทางแบบนี้นะครับ ก็เข้ามาดูมาศึกษาพร้อมกันนะครับ แต่เน้นนะว่าเป็นแนวทางเนาะนะครับ ใครสนใจก็ เรียนเชิญยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ ก็แผนการเทรดนี้ฝากไว้เท่านี้เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวพบกันใหม่แผนการเทรดหน้าขอบคุณครับ